เราท่านทั้งหลายที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพคือ ญาติของเราที่มีปัญหาหรือตัวเราหรือ หรือยังไม่มีหรือมีอาการ หนึ่ง มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดตีบนะที่มีปัญหาในสมองอันสืบเนื่องมาจากไขมัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือดจึงมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดตีบนะ พอไขมันอุดตันในเส้นเลือดเส้นเลือดตีบก็จะมีปัญหาเรื่องแขนขาอ่อนแรง พอแขนขาอ่อนแรงก็กลายเป็นเส้นเลือดตีบแตกกลายเป็น อัมพฤกษ์อัมพาต และก็มีปัญหาคือปากเบี้ยว นะปากเบี้ยวกลายเป็นเส้นเลือดแตก บางท่านก็กลายเป็นเส้นเลือดตีบเลย ซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติและเป็นปัญหาระดับครอบครัว บางท่านก็ต้องเสียเงิน เสียทองพาญาติพี่น้องไปรักษาไปฝังเข็มไปต้มยาไป หาหมอสมัยใหม่สมัยเก่าก็แล้วแต่เพื่อ บรรเทารักษาญาติอันเป็นที่รักของท่านให้หายจากโรคาพยาธิ แต่เมื่อมีเกล็ดสาระภูมิปัญญาอันเป็นสมบัติของท่านท่านไม่เคยทราบ หรือท่านเพิ่งเปิดมาพบมาเจอก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ที่ท่านให้ความสำคัญเตรียมสมุดปากกาไว้ ซึ่งเราจะให้ท่านจดแล้วไปซื้อสมุนไพร แล้วนำมาต้มมารับประทานเพื่อดูแลสุขภาพหรือเพื่อต้มบำรุงรักษาเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดมีปัญหาเส้นเลือดตีบ เส้นเลือดแตก อันจะก่อให้เกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถึงปากเบี้ยวมือเบี้ยวบ้างแขนขาอ่อนแรงบ้างไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ อาจจะเป็นภาระแก่ลูกแก่หลานนั่งรถวีแชร์บ้างบางคนก็นอนกับที่หยอดข้าวต้มบ้าง ซึ่งสาเหตุนี้เป็นการที่ท่านได้ปล่อยปละละเลยเมื่อมีอาการแล้วไม่ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้เตรียมสมุดปากกาไว้ เห็ดหูหนูหนึ่งขีด ใช้เห็ดหูหนู หนึ่งขีดที่เขา ขายตามร้านยาสมุนไพรไทยนะ ไปซื้อเห็ดหูหนู มาหนึ่งขีดนะเห็ดหูหนูดำหนึ่งขีด อันที่สอง ใบเตย ทั้งรากทั้งต้นทั้งใบ ใบเตยทั้งรากทั้งต้นทั้งใบ ยี่สิบกรัมสดก็ได้แห้งก็ได้ทั้งใบทั้งต้นทั้งรากนะยี่สิบกรัมอันที่สองต่อไปอันที่สามขิง ขิงแห้งหนึ่งขีด หรือ ถ้าไม่มีขิงแห้งก็ไปซื้อขิงสดที่ขายในท้องตลาดก็ได้ ใช้หนึ่งขีดนะหั่นบางๆให้เรียบร้อยหนึ่งขีดนะ อันที่สี่ พุทธาจีนพุทธาจีนสามสิบเม็ด พุทธาจีนสามสิบเม็ด สมุนไพรสี่อย่างนี้สมุนไพรสี่อย่างนี้ นำมาต้มรวมกับน้ำสองลิตร สามสิบนาที เมื่อเดือดแล้ว เมื่อเดือดแล้ว กรองเอาแต่น้ำไว้รับประทานสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับแขนขาอ่อนแรง สำหรับคนที่มีปัญหาแขนขาอ่อนแรงชาตามปลายมือปลายเท้า มีปัญหาเรื่องเส้นเลือด ตีบมีปัญหาเรื่องไขมันอุดตันในเส้นเลือดจนทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตปากเบี้ยวบ้าง และในที่สุดกลายเป็นเส้นเลือดตีบหรือแตกนอนกับที่บ้างพูดไม่ได้นอนหยอดข้าวต้มบ้าง ไปบีบไปนวดไปทำอะไรมาทุกอย่างแล้วมันไม่หาย ทีนี้เมื่อมีสาระดีๆได้มาได้ยินได้ฟังได้เห็นได้พบจากไลฟ์สดเพจวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรในการดูแลตัวเองแล้วจดไว้แล้วนำฉลากยานี้ไปซื้อที่ร้านแพทย์แผนไทยที่อยู่ใกล้บ้านที่ญาติโยมกำลังรับชมรับฟังอยู่ ใช้ดูแลสุขภาพเราก็แยกก่อนว่าเห็ดหูหนูหนึ่งขีดอันตรายหรือไม่ ใบเตยหอมยี่สิบกรัมอันตรายหรือไม่ ขิงแห้งหรือขิงสด หนึ่งขีดอันตรายหรือไม่พุทราจีนสามสิบเม็ดสามสิบผลเนี่ยอันตรายหรือไม่ เมื่อทำความเข้าใจสมุนไพรสี่อย่างนี้แล้ว ว่ามันไม่เป็นอันตรายมันมีแต่ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพหรือที่คนกำลังคนที่ยังไม่เป็นอยู่กินก็กินได้ นะ กินเช้าหนึ่งแก้วกาแฟก่อนอาหารเช้าเย็นหนึ่งแก้วกาแฟก่อนอาหารเย็นเมื่อเหลือก็อุ่นไว้ให้รับประทานเมื่อหมดแล้วก็นำสมุนไพรมาทำมาอีกโดยการต้มน้ำสองลิตรให้เดือดคือครึ่งชั่วโมงเลยนะแล้วก็กรองไว้ทำไว้ กินติดต่อจะทำให้ เส้นเลือดไขมันอุดตันมีปัญหาเรื่องชามือชาเท้าปลายมืออ่อนมือมือเท้าอ่อนแรงอันเป็นสาเหตุของความดันในเส้นเลือดและ อันเป็นสาเหตุของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตที่จะเกิดในภายภาคหน้าหากไม่เป็นน่ะก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว แต่หากว่าเป็นแล้วก็หยิบฉวยยาให้เกิดประโยชน์เพราะเราได้จดไว้ถ้ารักตัวก็ต้องแสวงหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ ถ้ารักชีวิตในการดูแลสุขภาพก็ต้องสอดแสวงหาหมอที่ดียาที่ดีซึ่งไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนมีอยู่ทั่วประเทศมีอยู่ทุกครัวเรือนมีอยู่ในท้องที่ท้องถิ่นท้องที่อยู่ทั้งใกล้ทั้งไกลไม่ต้องเดินทางไปไหนแค่ไปเอาฉลากยาไปหาร้านขายยาสมุนไพรแล้วบอกให้เขาทำอย่างนี้แล้วกลับมาต้มที่บ้านเมื่อกายป่วยก็รักษาด้วยสมุนไพรไทยถ้าใจป่วยก็ต้องรักษาด้วยธรรม ธรรมก็คือรู้จัก เปลี่ยนแปลงความคิดที่มันเอ่อ เป็นมิจฉาทิฏฐิให้เป็นสัมมาทิฏฐิว่าเออเราเนี่ยต้องดูแลสุขภาพแล้วนะแก่แล้วนะเออเราต้องหาอยู่หายาแล้วนะต้องรู้จักออกกำลังกายนะต้องรู้จักกินอาหารให้เป็นประโยชน์นี่คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตถือว่าเป็นการปฏิบัติตัวและปฏิบัติธรรมตามพระพุทธศาสนาอันถูกต้องอันนี้คือประการ สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายได้สาระดีๆไป ในค่ำคืนนี้ เป็นสมุนไพรชุดบายหลอด ปลอดโรค คนที่มีปัญหาที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่หรือเพิ่งเข้ามาพบ เมื่อดูแล้วก็ฝากบุญฝากกุศลด้วยการแชร์นะแชร์ให้กับคนอื่น ที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพที่เขากำลังเป็นอยู่หรือที่ยังไม่เป็น แต่ไม่แนะนำนะไม่แนะนำว่าไม่เป็นนะดีนะโยม คนที่ได้รับชมรับฟังภายหลังหรือว่าเข้ามา ชมย้อนหลังก็จะเป็นประโยชน์แก่ท่านถือว่าเป็นตำรับยาเป็นแต่ยาที่ ตำรับหนึ่งที่มีประโยชน์อย่างมากในการดูแลสุขภาพเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นของดีท่านจะทำยังไงท่านก็ต้องเก็บไว้สิ่งที่ดีให้ดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวแล้วจดไว้ในสมุดเก็บบันทึกไว้ เห็นคนอื่นเขาตกทุกข์ได้ยากเราก็ช่วยเหลือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพก็แชร์เจ้าค่ะพระอาจารย์เจริญพรจ้าแชร์แล้ว ใครที่มาดูแล้วก็แชร์ด้วยนะจ้าโยมแชร์อย่าแชร์อย่างเดียวจดด้วยจดไว้ให้เกิดประโยชน์คนแก่นอนไม่หลับก็ใช้ใบรากชุมเห็ดไทย ใช้รากชุมเห็ดไทยล้างให้สะอาดหนึ่งกำมือต้มน้ำหนึ่งลิตรนะชุมเห็ดไทยรากรสขื่นขมเอามาต้มกินนอนหลับดีหนักหนา เอารากชุมเห็ดไทยล้างให้สะอาดหนึ่งกำมือต้มน้ำหนึ่งลิตร ต้มให้เดือดสามสิบนาทีแล้วกรองไว้กิน ก็เช้าแก้วเย็นแก้วหนึ่งแก้วกาแฟนะเดี๋ยวก็จะนอนหลับบำรุงสมองทำให้การขับถ่ายดีนะจ๊ะตอบคำถามมาแล้ว <coughs> ยาเบาหวานก็ง่ายๆบอระเพ็ดหนึ่งคืบ บอระเพ็ดหนึ่งคืบใบคว้าทลายโจรเท่าอายุตัวเลขหน้าอายุห้าสิบก็ห้าใบต้มน้ำสองลิตรให้เดือดแล้วก็กินหลังอาหารเช้าแก้วกาแฟเย็นแก้วกาแฟสำหรับยาเบาหวานนะทำบ่หมดแล้วทำใหม่อีกบอระเพ็ดหนึ่งคืบและใบคว้าทลายโจรเท่าอายุอายุห้าสิบก็ห้าใบอายุหกสิบก็หกใบต้มกับน้ำสองลิตรนะเบาหวาน สูตรยาหูอื้อก็ง่ายๆโยมฟังเลยนะหูอื้อลมขึ้นเบื้องสูง เอาต้นน้ำนมราชสีห์ทั้งดอกทั้งใบทั้งรากทั้งหมดล้างให้สะอาดสับๆหนึ่งกำมือต้มน้ำหนึ่งลิตรให้เดือดแล้วไว้กิน นะเช้าแก้วกาแฟเย็นแก้วกาแฟจะแก้ไขปัญหาเรื่องลมขึ้นเบื้องสูงได้นะจ๊ะง่ายๆเออเกี่ยวกับการกรดไหลย้อน เราอยากรู้เรื่องนิ่วในไตค่ะอาจารย์ก็ทำมาหมดแล้วนะจ๊ะ รักษานิ่วก็ทำมาหมดแล้วนะ ทำมาทุกตอนแล้วนะที่โยมถามมาโยมกลับย้อนดูได้นะคะถามได้ลมชักประเภทยิ่งรักษายังไงคะลมชัก ก็รักษาได้นะคะเอาตะไคร้สะระแหน่แก้ลมหายนะคะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพ ว่าใช้ยาตัวไหนดูแลสุขภาพตัวไหนก็ฝากข้อความเข้ามาถามหรือโทรเข้ามาได้ที่ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สาม หก แปด เก้า เก้า ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สาม หก แปด เก้า เก้า ชมและแชร์ด้วย แชร์และจดไว้ด้วยเป็นบุญเป็นกุศลอยากสร้างบุญกุศลไม่ต้องเสียเงินเสียทองแค่ดูแลสุขภาพเป็นการให้ชีวิตช่วยเหลือ คนในประเทศให้มีปัญญาให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ได้บุญได้กุศลแล้วเพราะว่าการช่วยเหลือชีวิตเป็นบุญอันประเสริฐที่สุดนะเห็นคนตกทุกข์ยากช่วยเหลือแนะนำอาหารการกินแนะนำด้วยดูแลสุขภาพถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะจ๊ะโยมครับโอเคต่อไปตั้งใจรับพรนะจ๊ะอ๋อต่อไปตั้งใจรับพรที่อยู่ทางบ้านนะจ๊ะโยม ก็ขออำนวยอวยพรให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่เข้ามาติดตามรับชมเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ที่เข้ามาดูภายตอนแรกและพาดูภายหลังหรือดูย้อนก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญเมื่อดูแล้วก็แชร์เป็นบุญเป็นกุศลสร้างบุญสร้างกุศลช่วยเหลือสรรพสัตว์ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันให้มีความสุขมีความเจริญให้ห่างไกลจากโรคาพยาธิและเป็นอยู่เป็นที่พึ่งของลูกของหลานทุกคนทุกท่านนะขอเจริญพรทุกท่านในค่ำคืนนี้พบกันใหม่ในคืนพรุ่งนี้ขอขอเจริญพรทุกท่าน